นี่สวัสดียามเช้าครับมาตัง <laughs> ชื่อเต็ม นี่ครับ ฝั่งนี้ นี่สำนักงานเขตตรงนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันนี่ไง นี่วัดตลิ่งชัน ตลาดน้ำสองคลอง โน่นโน่นนู่นคอนโด ไหนคอนโดมาตังเขาอยู่ไหน ใช่ไหม นี่นี่นี่ คอนโดมาตังอะไรอยู่ชั้นเก้า นี่ นี่ของปิยะโอของศิริราช คอนโดหอพักพยาบาล อืม นี่ครับบรรยากาศยามเย็น นี่บ้านบางขุนนนท์ริมน้ำนี่ บรรยากาศดีนะคอนโดนี้นะ ติดริมน้ำด้วย เนี่ยถ้าใครมาลอยกระทงเนี่ยลอยได้เลยตรงนี้แต่คิวอาจจะยาวนิดนึง นี่ เอ๊ะปีนี้เราไปลอยที่ไหนนะพระรามแปดนี่นี่ตรงนี้ก็ลงได้ แต่น่าจะลงทีละคนอุ้ยปลาเยอะอยู่นั่นนะ ว่ายเต็มเลย อ๋ออยู่หน้าวัดตรงข้ามกับวัดเลยเนี่ย วัดตลิ่งชัน นี่ โน่นเห็นเลยคอนโดมาตังหลังขาวๆเนี่ย นี่ นี่คอนโดเพื่อนมาตังครับ นี่อากาศดี มีสระน้ำด้วย มีสระน้ำสวย สวยงามสวยงาม อุ้ยมีอาหารปลาเลย อาหารปลาสิบบาท หยิบได้เลย นี่เดี๋ยวให้ดูสระน้ำนะ แต่ว่า แข่งกันทุกที่อะนะที่จอดรถไม่ค่อยมี นี่ไงสระน้ำ สวยงามมาก <laughs> สระน้ำสระน้ำ อืมกี่ชั้นได้นะ เก้าชั้นป่ะ โอเค